สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะมาผัดหน่อไม้ดองใส่ไก่ค่ะ แม่บ้านใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ก็จะเอาไก่ลงไปผัดนะคะ วันนี้ใช้เป็นไก่บดนะคะ ทำเยอะเลยใส่ไปหมดเลย แม่บ้านไม่อยากให้ไก่เขาแข็งแม่บ้านจะ ปรุงเลยนะคะ เดี๋ยวใส่พริกแกงลงไปผัดเลยนะคะ เป็นพริกแกงแดงนะคะแกงเผ็ดธรรมดาค่ะ แม่บ้านจะปรุงนะคะ ตอนนี้เป็นน้ำมันหอย แม่บ้านใส่น้ำมันหอยลงไป2ช้อนครึ่ง ใส่น้ำตาลลงไป1ช้อนชา วันนี้แม่บ้านจะใช้น้ำปลานะคะ ปกติแล้วจะใช้ซีอิ๊วขาว แต่ว่าแม่บ้านว่าผัด หน่อไม้ดองเขาออกเปรี้ยวนิดนึง แม่บ้านอยากให้มันมีกลิ่นน้ำปลาหอมๆนะคะ ก็ วันนี้จะใช้น้ำปลาแล้วกัน พอประมาณนะคะ กะเอาค่ะ ไก่นุ่มมากเลย แม่บ้านจะใส่หอมแดงหอม หัวใหญ่ค่ะ ลงไป ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปด้วยนะคะ จากนั้นแม่บ้านจะใส่หน่อไม้ดองนะคะ อันนี้แม่บ้านต้มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะผัดให้เขาสุกนิดนึงแล้วเรามาดูกันตอนที่เขาใกล้สุกแล้วนะคะ ตอนนี้ผักของแม่บ้านก็ใกล้สุกดีแล้วนะคะ แต่ว่า พริกแกงแม่บ้านมีน้อยไปหน่อยนิดนึงนะคะ ก็ รสเขาไม่จัดเท่าไหร่แม่บ้านจะใส่พริกดองลงไปนะคะ พริกดองนี่คือพริกแดงตำธรรมดานะคะ แล้วก็ดองกับน้ำส้มสายชูนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สุกแล้ว ไปตักใส่จานเสิร์ฟกันนะคะ